มีคนเข้ามาแล้วใครเอ่ยน้องว่าใคร
เตือนอ้อ เตือนมาเลย พี่สิ
พี่สีอีกแล้วเหรอ
ใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นพี่สี
อ้าวแล้วทำไมต้องพูดแบบนี้กัน
ก็พี่สีเป็น FC น้องต้นอ้อกับแม่ไงใช่หรอ
ใครเข้ามาคนแรกคอมเมนต์มาเลยนะคะ
คอมเมนต์ว่าอะไรดีคะทำไมยังไม่นอนกันเนี่ยสาวๆ ทำไมนอนดึกจัง
คอมเมนต์มาเลยเร็วๆใครมาคนแรกคอมเมนต์เลยนะคะ
คอมเมนต์ว่าอะไรอ่ะ
คนกดไลค์2แต่คนดู1
ใครดูอยู่เนาะ
ใครเนาะ ใครนะ
ไม่รู้ก่อนไม่อ่านไม่แตกภาษาอังกฤษ
เอ๊ะทำไงดีอ่ะ
นารินุชเหรอ พี่นีรนุช นีรนุชสวัสดีค่ะ
ทำไมไม่
คุยกันทักทายยามดึกนะคะ
ไฮ
ไฮ ไฮไฮไปไหนลูก
ไฮไฮใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
มากดไลค์ สาวน้อยลูกพ่อชีค่ะแอบแอบโอ้ยพี่แอบสวัสดีค่ะน้อง
แอฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแอบแอบ นี่พี่แอบแอบมาก่อนพี่สี่เลย อุ้ยพี่แอฟเป็นเมียคนที่สามมาก่อนพี่สี่เพราะพี่สี่เป็นเมียคนสุดท้าย
แล้วป้าแต้วอ่ะ
ป้าแต้วโอ้ป้าแต้วป้าแต้วป้าแต้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ไม่รู้
จ๋าจ๋า
จ้าจ้าสวัสดีค่ะสวัสดียามดึกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสองสาวนอนดึกทุกคืนเลยค่ะช่วงนี้มาไลฟ์สดเวลานี้ทุกคืนเลยนะช่วง3 ทุ่มตลอดเลยใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเอาเครื่องตาอ่านคอมเมนต์นะคะ
กดให้แล้วจ้าลูกสาวสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะน้องแอฟแอฟที่กดให้ไอเสีย
เดี๋ยวเครื่องตา เป็นไอเป็นอา
เป็นไงไอเสีย ไหนแม่ทำให้
เป็นอา เป็นอาคืออะไรอ่ะ
ก็คือน้องทำไม่ถูกไง
ผมพูดลงในนั้นกลายเป็นอาเฉยเลย นี่ไง
ไง
ลมฟ้าอ่าวพันจับมือจับมือ
จับมือใครคะ
จับมือใคร น้องอ่านได้ไหม โนอ่านไม่เจอ
อ้าวอ่านไงน้องอ่านสิ
ฮ่าฮ่า
อ่านสิอ่านสิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อุ้ยโหกินอะไรเข้าไปคะเนี่ยเร็วขนาดเนี้ยฮะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่เนาะแล้วเป็นใครอ่ะ
แม่
เฮ้ยวันนี้ดึกๆวันนี้มีคนไลฟ์ช่วงที่เราไลฟ์หรือเปล่าไม่รู้เนาะเราไม่ได้เปิดไปดูเลยว่ามีใครไลฟ์หรือเปล่าเราสองคนอยาก เราส่วนมากเราจะไลฟ์เวลาเนี้ยเพราะว่าช่วงเช้าก็จะชนกับ FC บ้านลุงเยอะช่วงเย็นก็ตรงกับ FC บ้านลุงเยอะวันนี้ไปดูพ่อชิดสวดมนต์กับลุงพลมาจะนอนดึกหลานต้นอ้อจ้า นอนดึกทุกคืนน้องต้นอ้อนอนดึกทุกคืนค่ะตั้งแต่ปิดเทอมมาน้องนอนดึกทุกคืน หลับหลังคุณแม่ทุกคืน ได้ค่ะ ไอแสบหลับดึกทุกคืน นางอยากคอมเมนต์นางอยากจะคอมเมนต์
ที่
ไม่ต้องบอก ค่ะคนทุกที่ค่ะ ทุกที่นะ เป็นคนทุกที่เหรอคะ
ไม่รู้
<laughs> อุ้ย
คนทุกที่
แล้วเราก็นั่งมุมนี้ทุกคืนด้วยอุ้ยเราไม่ได้เปลี่ยนมุมเลยเอาไว้เราจะเปลี่ยนมุมเข้ามาทักทายเนาะ เห็นไหม เปลี่ยนมุมเข้ามาทักทาย
ใครคือคนทุกที่คะเฉลยหน่อย
เขาจะเฉลยได้ไงคะมันเป็นนามแฝง โอเคไหมคะ อย่างช่องต้นอ้อยต้นอ้ออ่ะอย่างถ้าเราไม่มาออกอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเราถูกป่ะ ถูกป่ะไอ้แสบ วันนี้โอ้วันนี้ลงทั้งคลิปแล้วก็ทั้งไลฟ์สดเลยลงคลิปที่ไอ้แสบเล่นน้ำใช่ไหมลูกสนุกไหม สนุกเนาะ ไอ้แสบไอ้แสบ น้องทำไมหัวเหม่งจังอะนะ น้องทำไมหัวเหม่งจังอะ
คนทุกที่เขาคือใคร
เฮ้ยวันนี้พี่สีไปไหนเนี่ยพี่สีไปไหน
พี่สีหาย
โอ้พี่สีไปไหนพี่สีหายไปไหนเนี่ย ป้าก้องนอนยังป้าก้องน่าจะนอนแล้วใช่ไหมคะ ไอ้แสบทำอะไรเนี่ยไอ้แสบทำอะไร โอ้มีกระซิบมีกระซิบกระซาบนางกระซิบกระซาบอะไรอยู่ไม่รู้ค่ะ <laughs> นางกระซิบโอ้ย พี่หนึ่งมาแล้วสวัสดีจ้าสองสาวสวัสดีค่ะพี่หนึ
สวัสดีค่ะ
่ ง
อา
มาสิมาแล
สิ สิสิ้
ว สวัสดีค่ะน้องสีไอแสบกำลังถามหาเลยไอแสบบอกว่าวันนี้พี่สีต้องเข้ามาคนแรกวันนี้พี่สีเข้ามาหลังพี่แอฟ เนี่ยพี่แอฟเมียคนที่สามมาก่อนพี่สี พี่สีเมียคนสุดท้ายใช่เนาะ ได้ค่ะได้ค่ะ ไอแสบมีกระซิบด้วยกระซิบ จ้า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 ไอแสบ เธอพูดเขาก็รู้หมดว่าเธอพูด ดีจ้าสีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
แม่สีมาแล้วค่ะน้องต้นอ้อโอ้ยใช่แม่คนสุดท้ายใช่ป่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่สีคนสุดท้ายมาแล้ว น้องบอกว่าอุ้ยพี่สีต้องมาก่อนที่ไหนได้วันนี้พี่แอฟเข้ามาก่อนพี่แอฟเข้ามาก่อน <laughs> พี่แอฟเข้ามาก่อนพี่สี พี่สีหยุดงานแล้ววันนี้นอนอยู่ห้องเหรอคะไม่ได้ไปไหนกันเหรอแอฟแอฟได้หยุดงานเปล่าหยุดงานยังหยุดวันไหนมั่งคะ แอฟหยุดวันที่เท่าไหร่บ้าง หยุดงานก็คงไม่ได้ไปไหนกันใช่ไหมคะคงจะนอนอยู่บ้านนั่นแหละเหมือนเราสองคนแม่ลูกใช่ไหม แกวอยู่บ้านไม่ได้ไปเที่ยวไหน สวัสดีค่ะน้องหญิงสวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามาคุยกับเรานะคะ ทำไมอ่ะไอแสบทำอะไรอยู่ ไอแสบทำอะไรอยู่ ฮะแสบทำอะไรอยู่ อยู่บ้านละหยุดอยู่บ้านหลายวันเหงามากเลยใช่ไหมลูกเพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยแอปหยุด3 วันเหรอ14 15 16ใช่ป่ะแอป หรือว่า13 14 15 13 14 15แน่เลย แล้วไปไหนกัน นอนอยู่ห้องเหรออ้าว12 13 14เหรอทำไมหยุดไม่เหมือนคนอื่น ส่วนมากเขาอยู่13 14 15แต่ของพี่หยุดตั้งแต่ เสาร์อาทิตย์รวดเลยไปเปิดทีเดียววันศุกร์นู่นเลยเนาะแอป วันนี้มาทันสองสาวจ้าวันนี้มาทันสองสาวเมื่อคืนเราขึ้นเมื่อไหร่4 ทุ่มกว่าเหรอวันนี้ขึ้นเร็วนิดนึงตอนแรกจะขึ้นตั้งแต่3 ทุ่มแล้วพอดีมีคนมานั่งคุยหน้าบ้านก็เลยนั่งคุย น้องสลับบัญชีไว้ค่ะเลยไม่รู้การแจ้งเตือนค่ะพี่อ้อยจ้าไม่เป็นไรค่ะน้องสิแค่เข้ามาคุยอย่างนี้เราก็ดีใจแล้วเนอะใช่ป่ะลูก
คนต่อไปค่ะ
น้องต้นอ้อนอนดึกจังโอ้นอนดึกทุกคืนเลยค่ะ นางนอนดึกมากนางหลับหลังแม่ทุกคืนคุณแม่หลับก่อนคุณแม่ทนไม่ไหวนางบางถ้าวันไหนนางนอนกลางวันนะ บางทีตี 1นางยังไม่หลับเลยอะถ้านางนอนกลางวันอะ แล้วนางก็เรียกแต่แม่แม่แม่ใช่ไหม อืมแสบ มีเมื่อวานเนี้ยค่ะไอแสบไปกิน KFC ได้ออกนอกบ้านเนาะ
เปิดงาน 15 ค่ะ
ใครคะ
เปิดงาน15
พี่แอฟเปิดงาน15 10แม่เปิดงาน16แม่เปิดวันที่16เนาะหยุดยาวนู่นเลยปิดเทอมยันเดือนหน้าเลยวันที่13นอนสบายเลย อะไรอะไอแสบบ่นอะไร อะไรข้างหูแง่งแง่งอะ แมลงอะไรบินเข้าหูแม่ ของพี่ไม่มีวันหยุดจ้านอกจากหยุดเองชีวิตแม่ค้าหุยแม่ค้าดีแล้วพี่เป็นนายตัวเองนะคะหนูคิดว่าถ้าหนูไม่ได้ทำงานตรงนี้หนูก็จะขายของเพราะว่า ขายของบางทีอะพี่เข้าใจว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะแต่ว่า ก็โอเคนะมันได้มากกว่าเราทำงานอย่างถ้าเป็นแบบรับจ้างทั่วไปวันละ300 300กว่าบาทเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าแต่ว่ามันก็เหนื่อยอะเหนื่อยนิดนึงค่ะอย่างที่พ่อหนูทำเนี่ย คือตื่นแต่เช้าเพื่อมาเตรียมแล้วก็ออกขายนัดเลยก็กลับดึกเหมือนกัน2 ทุ่ม3 ทุ่ม ดีค่ะพี่หนึ่งดันอีกล่างค่ะพี่อ้อยจ้าขอบคุณค่ะน้องสิ จ้า กับอย่างถ้าไปเบิร์ดเนี่ย4 ทุ่มถึงจะถึงบ้านแต่ถ้าตามตลาดนัดทั่วไปใกล้ๆบ้านก็ทุ่ม2 ทุ่มก็ถึงบ้านแล้วค่ะเป็นนายตัวเองก็ดีอย่างเราอยากหยุดวันไหนก็ได้แต่ถ้ามันเป็นช่วงหน้าฝนก็ลำบากนิดนึง ใช่ค่ะเศรษฐกิจดีๆค่ะน้องอ้อยใช่จ้ะถ้าเศรษฐกิจดีๆนะโอเคเลยค่ะแต่พอมาช่วงนี้มาเจอแบบโรคระบาดมาอีกรอบเงี้ยมันก็ชะงักอีกแล้วจากคือแบบเริ่มจะขายได้เหมือนเดิมก็มาสะดุดอีกแล้วอะน้องอ้อยยังไม่ง่วงหรอคะพี่สีถามน้องอ้อง่วงยัง อะไรอะใส่หัวคือว่าอะไรต้องตอบค่ะ ง่วงยังพี่สีถามยังค่ะ
ยัง
พี่ชิชนกสวัสดีค่ะแวะมากดไลค์ให้จ้าขอบคุณค่ะ เป็นแม่ค้าพ่อค้าก็ดีอย่างแต่
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าที่ออกตามตลาดนัดพี่เก๋จังขอบคุณค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่ออกตลาดนัดช่วงบ่ายโหยช่วงนี้ร้อนมากค่ะสู้กับอากาศ หน้าฝนก็สู้กับฝนหน้าร้อนก็สู้กับอากาศร้อน เพราะว่าบางตลาดอะคือพ่อค้าแม่ค้าเยอะมันมีกระทะมีอะไรมันร้อนแต่ว่ามันก็คืออาชีพสุจริตคืออาชีพสามารถเลี้ยงครอบครัวได้อาชีพหนึ่งเลยถือว่าดีนะคะถือว่าดีก็อยากเวลาเอาน้องไปด้วยเนี่ยพี่ก็หัดน้องคืออยากให้น้องเก่งคือทำอะไรด้วยตัวเองได้ทุกอย่างไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเยอะเพราะว่าเราก็ต้องพึ่งตัวเราเองด้วยถูกไหมคะ ต้องให้รู้จักทำมาหากิน รู้จักไหม ไม่ใช่รู้จักแต่ใช้หรือเปล่าลูก ฮะเออต้องรู้จักทำด้วย
พ่อมีฟันกระต่ายเหรอคะ
ใช่ฟันกระต่ายเหรอ ฟันกระต่ายเหรอลูก มันแน่นะฟันกระต่าย <laughs> ไอ้เสียว สัตว์สีพาทะเบียนพี่ไอซ์มาพี่ไอ
พี่ไอซ์สวัสดี
ซ์ พี่ไอซ์พรุ่งนี้มากี่โมง
พี่ไอซ์วันนี้มากี่โมง
พรุ่งนี้มาหาน้องกี่โมงพี่ไอซ์
วันนี้มากี่โมง
เออมากี่โมง
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้โควิดมาแรงขายของต้องระวังตัวใช่ค่ะไหนจะต้องระวังเรื่อง สุขภาพของตัวเองแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจช่วงนี้คนมันก็แบบจะสะดุดนะไม่ค่อยเดินเหมือนแต่ก่อนนะ
พี่ไอซ์ยังไม่นอนเหรอ
พี่อ้อยไลฟ์กลางวันบ้างนะคะจ้า ว่าจะไลฟ์กลางวันบ้างเหมือนกันเป็นช่วงที่แบบคนอื่นเขาไม่ขึ้นไลฟ์ไงไม่งั้นนะก็จะไม่มีคนเข้ามาคุยกับเรา แล้วไลฟ์ดึกทุกคืนเลยด้วยพี่สังเกตพี่ทองคำสวัสดีจ้าสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีจ้า
พี่ไอซ์ยังไม่นอนเหรอ
พี่ไอซ์ก็ยังไม่นอน
พี่ไอซ์ยังไม่นอน
อืม
อ้าวไม่รีบมาเลย
อืมอืม พี่ดึงดีจ้าพี่รักสวัสดีค่ะพี่ทอกไทม์อุ้ยน้องเดี๋ยวขาดเดี๋ยวใช้เท้าดัน
พี่ไอซ์ไม่นอนเลย นอนเร็วๆนะพี่ไอซ์พรุ่งนี้ต้องมาหาน้อง
อืม นอนดึกจังเลยสาวน้อยจ้าน้องต้นอ้อนอนดึกค่ะเพราะว่าช่วงปิดเทอม
พี่ไอซ์ก็ยังไม่นอนค่ะ
<laughs> ช่วงปิดเทอมน้องจะนอนดึกอย่างเงี้ยค่ะนอนดึกทุกคืน
เป็นอะไรก็ไม่รู้
น้องไปโดนอะไรหรอ
ไม่รู้
วันหยุดไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ยใครไปเที่ยวไหนบอกด้วยนะคะเราจะไปเที่ยวด้วยแต่ปะ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยแล้วเราอยู่บ้านเราก็เหงาใช่ปะเหงาไหม เหงาเนาะโอ้เหงาไงถึงพายแสบไปกิน KFC ใช่ไหมลูก พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้อ่ะ พรุ่งนี้ใครจะไปไหน น้องสี่อยู่บ้านจ้าโอ้ยแต่ช่วงนี้คนส่วนมากก็ไม่ค่อยอยากออกจากบ้านนะน้องสี่หยุดงานเขาก็คืออยู่บ้านกันเนี่ยเพราะเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
พรุ่ง ใครคะใคร
ใครคะ ใครคะ น้องรู้ไหมใคร ใครอ่ะ
ไม่รู้
สวัสดีจ้าน้องตะนอกคนเก่งจ้าสวัสดีค่ะ
พี่ไอซ์ไม่นอนเหรอเนี่ย
พี่ไอซ์คงก็เล่นโทรศัพท์เหมือนน้องนี่แหละนอนดึก
น่าจะพิมพ์รอ
คุณยายนนแอนนาทีสวัสดีจ้าน้องลูกสาวพ่อชิดจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณยายบอกดิ สวัสดีค่ะน้องก็อันนั้นอยู่น้องแม่น้องไม่คุยกับนะคะ <laughs> เนี่ยน้องมาดึกยังมีคนเข้ามาคุยเลยเห็นไหมมีคนคอนอนดึกเหมือนเราสองคนด้วยใช่ไหมน้องนอนดึกมาตั้งแต่เด็กแล้วน้องไม่เคยนอนเร็วเลยค่ะ กดให้แล้วจ้า แอปแอปแอดมินสายจวด <laughs> กดให้แล้วจ้าต้นอ้อยต้นอ้อแม่แอปเองจ้าสวัสดีค่ะน้องแอป สาวน้อยน่ารักน่า อะไรเนาะ น่ารักจังหน้าม้าน่ารักจัง
อ่านไม่ออก
ปกติหลับแล้วค่ะช่วงนี้วันนี้
น้องต้นอ้อน่ารัก
พอแวะมากดให้จ้าขอบคุณค่ะพี่ทองคำ
น้องต้นอ้อน่ารัก
คนทุกที่น้องต้นอ้อน่ารักน่ารักจ้าขอบคุณค่ะคุณยายนอนดึกจังลูกค่ะนอนดึกน้องนอนดึกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ ตั้งแต่เล็กเลย
พี่ไอหายไปรู้
ยายน่าจะนอนแล้วลูก ไอแสบนอนดึกยิ่งเป็นเทอมนี้ยิ่งดึกกว่าทุกคืน
หาสันติภาไม่เจอ
อย่าง เมื่อวันนี้วันอะไรคะน้องวันจันทร์วันอาทิตย์นางนอนกลางวันโอ้ยเกือบตีหนึ่งค่ะนางถึงจะได้นอน
อย่าพูด
พี่จะหลับแล้วนะต้นอ้อโอ้ยพี่สีจะหลับแล้วพี่สีหลับแล้วเราสองคนล่ะ เราสองคนล่ะลูก
คุณต้องหลับ
ก็ต้องหลับนะหลับตามพี่สี
เขาไม่ต้องหลับแต่
ไม่ต้องหลับเลยเหรออ้าวแอปกดให้แล้วสองเครื่องเลยจ้าขอบคุณจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะรู้ป่ะ
ค่ะ
ปั่นยอดชั่วโมงให้เราสองคนด้วยฝากปั่นยอดให้เราด้วย ปั่นชั่วโมงใช่ไหม อะไรอะเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอยู่เป็นเพื่อนค่ะอ๋อพี่สิอยู่เป็นเพื่อนเลยอยู่เป็นเพื่อนน้องแอปแอป
นี่ ใครเห็นสีส้มมั่งคะตรงนี้นะสันติภานะพี่น้อยเอง
กับน้องอ้อพี่แอม เออ ปอมปอม Channel กดให้แล้วจ้าสวัสดีค่ะเสียงเด็กแว้นเด็กแว้นใช่ป่ะ
ว้าว
ที่นี่หูกลางคืนเป็นอย่างเงี้ยค่ะเด็กแว้นทั้งคืนเลย ยกล้อกันทั้งคืนเลยใช่ไหมน้อง เสียงดังมากแต่เราชินแล้วเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้มาตลอด พี่คงพบมากดให้แล้วครับน้องตลอดสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอเค
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้เนาะจะนอนหลับก่อนหรือหลังแม่
หนึ่ง
พรุ่งนี้พี่ทรายชวนไปบิ๊กซีแล้วน้องจะไปทำอะไรบิ๊กซี
ไปทำอะไรนะเขาไปกินปลาเข็มซีกับมาเอกับยาย
พี่ทรายเขา น้าเอจะมากี่โมง
มา4 โมง
ละเมอ
10 โมงนั่นก็คือเที่ยงคืน
ไอ้แสบจะไปอีกแล้วค่ะจะไปกิน KFC อีกแล้วอันนี้ใครจะเลี้ยงอะทีเนี้ย
มาเอ
น้าเอจะเลี้ยงเอ้าน้องไม่เลี้ยงแล้วใช่ป่ะ
ไม่เลี้ยงค่ะ
ไม่เลี้ยงแล้วค่ะน้องมีตังค์เยอะไหมน้องมีตังค์เยอะไหม พอมาแล้วไปกิน KFC ค่ะนางอยากจะไปเพราะว่า
ใครที่อยากให้เราถ่ายคลิป อีก
พี่ศศิภาทับเอี่ยมอ๋อพี่ไอซ์ศศิภาทับเอี่ยมคือพี่ไอซ์พี่น้องต้นอ้อใช่ไหมลูก
บอกเลยค่ะ ค่ะ
พี่ไอซ์กับน้องต้นอ้อ สองสาวทั้งคู่ค่ะสาวแสบ
นอกนั้นนาลีทองยางค่ะ
แองเจิลวิงกดให้แล้วจ้าสวัสดีค่ะปอมปอม
อาย
Channel อยากให้ถ่ายอ๋อพี่ปอมปอม Channel อยากให้ถ่าย
อยากถ่าย
ถ่ายคลิปอะไรคะ
อ้าวถ่ายคลิปไปกินไก่ KFC
อ๋อถ่ายคลิปกินไก่ KFC อีกแล้วเหรอโอ
อยากกิน้อีกอ่ะ
อุไรพี่อุไรสวัสดีจ้าสองสาวสวัสดีค่ะ นางเป็นคนชอบกินไก่ทอด ปกติแม่ไปกิน KFC อยู่ตลาดนัดบ้านเราแกก็ ตลาดนัดทางบ้านแกก็กินไก่ทอดไก่ทอดไก่ป๊อปไก่อะไรอย่างเงี้ยนางชอบบางทีนางก็กินข้าวกับไก่ป๊อป ใช่ไหมลูก มันอร่อยเหรอ โอ้โหอร่อยจริงเหรอคะพ่อชิดไม่มาหาเหรอคะลูกสาวเห็นบอกว่าน่าจะเป็นหลังสงกรานต์นะคะช่วงนี้ติดงานบ้านลุง หลังสงกรานต์ว่าจะมาหาน้องแต่ก็ไม่รู้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกหรือเปล่าค่ะเพราะว่างานมันไม่แน่นอน แม่แอฟไปกินด้วยนะคะลูกสาวโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องแม่แอฟจะเลี้ยงน้องหรือให้น้องเลี้ยงแม่แอฟ
วิ่งหนี
ใครเลี้ยงใครเนาะว่าสิน้องเลี้ยงแม่แอฟได้เปล่า เลี้ยงแม่แอฟกับพี่สิป่ะ
เดี๋ยวน้องอ่านให้นะคะ
เออเดี๋ยวเราอ่านน้องเลี้ยงได้เปล่าเนี่ย
อ่ะให้อ่ะ
คนทุกที่พี่อ้อยน่ารักจังค่ะจ้าขอบคุณค่ะ ไอ้แสบล่ะไอ้แสบขี้เหร่เหรอคะ
ใครเมื่อกี้ใครยังชมหนูอยู่เลย
<laughs> อ๋อเขายังชมหนูว่าหนูอะไร
น่ารัก
น่ารักน่าเตะ <laughs> อืม อ๋อแม่แอฟพี่ท้อคามบอกแม่แอฟเลี้ยงลูกนะ <laughs> ใช่ให้แม่แอฟแม่แอฟเลี้ยงเปล่าแม่แอฟเลี้ยงเปล่าวะดิแม่แอฟเลี้ยงน้องต้นอ้อเปล่า <laughs> เออเดี๋ยวทำไม่ดีลูกเดี๋ยวแขนยืดชุดยืด อืมเอาเอานั่ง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 โอ้ยไอ้แสบจะยืนโชว์ชุดไงโชว์ชุดใช่ป่ะโชว์ชุดใช่ป่ะ โอ้ย
โอ้ยโดนตีเลยไม่น่าพูดเลย
<laughs> แม่แอปดีใจค่ะแม่แอปดีใจที่จะได้เลี้ยงน้องต้นอ้อใช่ไหมคะ แม่แอปดีใจค่ะ
น้องสิ
น้อง น่ารักจังลูกอ้อจ้าพี่กาญจนาสวัสดีค่ะใช่แม่แอปใจดีแม่แอปใจดีเลี้ยงน้อง KFC น้องต้นอ้อเหรอเออยังนะยังนะ <laughs> แม่แอปบอกยังแม่แอปบอกยังว่าจะเลี้ยง KFC แม่คนที่สามบอกยังว่าจะเลี้ยง KFC ปอมปอม Channel ชุดเจ้าหญิงน่ารักค่ะจ้านางชอบอะไรที่เป็นเจ้าหญิงเอลซ่าสโนไวท์อะไรอีกนะคะ
โดนตี
อ่า
หมูกระทะ
อ่ะไม่ใช่ที่น้องเอาไปซื้อมาจากเบิร์ดอะ ที่เป็นสองคนอะ
อย่างว่า
อีอย่าง <laughs> ไอ
อ่านก่อนอ่านเลย
อ่านอ่านอะไรคะ
คนที่อะไร
ชุดเจ้าหญิงน่ารักจ้าคนทุกที่ทำอะไรคะเนี่ยหมุนเหรอลูกหมุนเปล่าคะที่เป็นไอ้นี่ไง หิมะอะแม่ลืมแล้วอะไรเจ้าหญิงที่เป็นหิมะ
อะไร เอลฟา
อ่าเอลซ่า
เอลฟา
งานหยุดกี่วันจ้าน้องอ้อยหยุด เปิดวันศุกร์เลยค่ะวันที่16ค่ะ หยุดก็เหมือนว่าอยู่ตั้งแต่เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสเลยค่ะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสหยุด6วันเลยค่ะพี่หมูแดงดีจ้าแม่ลูกคุณแม่คุณลูกจ้าดีค่ะสวัสดีค่ะหยุด6วันเลยค่ะนอนอยู่บ้านยาวแต่ก็ไม่ได้หยุดพักผ่อนเท่าไหร่เพราะก็ช่วย คุณตาคุณยายใช่ไหมลูก ช่วยคุณพ่อคุณแม่เตรียมของไปขายตลาดนัดค่ะช่วยกัน3คน น้องต้นอ้อได้ช่วยปะ น้องต้นอ้อช่วยทำอะไร
ช่วยคนค่ะ
ช่วยขนของแล้วน้องต้นอ้อได้ค่าแรงไหม ได้ค่าแรงปะ โอ้ยนางมีตังเก็บอยู่หลายอยู่ค่ะเพราะว่านางได้ค่าแรงจากคุณตาวันละ40 40นางก็เอาไปหยอดไว้หยอดไว้บางทีนางก็ไปตลาดนัดหรือไปเที่ยวนางก็พกตังส่วนตัวนางไปด้วยเผื่อนางอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยอมซื้อให้
มันไม่ใช่ซื้อบางอย่างน้องอ้อก็ต้องดูด้วยว่า มันมีอยู่แล้วแล้วน้องไม่ได้ใช้ประโยชน์สมุดเนี่ยนางชอบมากสมุดที่แบบเลคเชอร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นางซื้อทุกครั้ง ทุกครั้งที่มีโอกาสได้เข้าไปตามเนี่ยอะไรเนี่ยเล็กๆน้อยๆอ่ะจะแบบเยอะมาก
ถ้าของถูก
อยู่กับน้องต้นอ้อไม่น่าเหงาจ้าก็ไม่เหงาเท่าไหร่เพราะเนี่ยแกพูดไม่หยุดอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมพูดไม่หยุดไหม แต่บางครั้งนางก็มีมุมของนางคือโทรศัพท์นางก็แบบ ดูหนังดูอะไรแกก็หัวเราะของแกคนเดียว นะใช่ไหมอย่างเมื่อคืนนี้ดูอะไรก็นอนหัวเราะแม่ก็จะหลับน้องต้นอ้อก็นอนหัวเราะอยู่คนเดียว
แม่ก็หัวเราะค่ะ
6 วันเลยเหรอคะใช่6วันเลยค่ะหยุดยาวเลยพี่หนึ่งพี่ขอตัว
ยาวมาก
ก่อนนะคะน้องอ้อยน้องอ้อพี่รักน้องซีแอฟแอฟหมูแดงราตรีสวัสดิ์จ้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะพี่หนึ่งเดี๋ยวไอ้แสบกับแม่ก็จะนอนแล้วก็เก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆค่ะใช่ไหมเก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆจ้ะ
ใครบอกอะไร ไม่เหรอ อ๋อ
น้องไม่นอน
ไม่มีอะไร
ไม่ <laughs> พี่สีสวัสดีค่ะแม่ทองใบอ้าวแม่ทองใบเข้ามาแล้วสวัสดีจ้า
ทำไมอันนี้
อะไรคะลูก
อะไร
ทำไมคะมันมีอะไรไหนบอกได้ไม่จะได้ตอบไง
อืม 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 ทำไมตรงนี้
ทำไมคะ
ไหนมาจากมันจะไม่เห็น
จ้ะ แม่สวัสดีจ้าแม่ทองใบทักจ้าสองสาวจ้าสวัสดีค่ะ
คือตรงเนี้ย คือตรงเนี้ยในกล้องไม่เห็น
จ้ะ อ๋อจ้าไม่เป็นไรค่ะ
ในกล้องไม่เห็น
พี่หนึ่งบ๊ายบายจ้าพี่เดือนเพนมากดมาทันกดให้แล้วจ้าน้องอ้อจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะคุณนาย
แอส เรามีแอสมินอยู่ใน
อ๋อเรามีแอดมินนะคะแอดมินตัวเนี้ยนะตัวแสบเนี่ยนะตัวแสบเนี่ยนะคะ
นี่
<laughs> เดี๋ยว เราสองคนก็กะจะไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อเก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆทำเวลาไปเรื่อยๆน้องสีบอกว่าให้เราไลฟ์กลางวันบ้างเพราะไลฟ์กลางคืนนะคนนอนกันหมดแล้วจ้าเอาไว้เราจะไลฟ์ช่วงบ่ายๆเนาะ อ้าวหัวเราะคนทุกที่หัวเราะอะไรคะหัวเราะอะไรคะ เราจะไลฟ์ช่วงบ่ายบ้างเพื่อให้คนเข้ามาคุยกับเราเพื่อเก็บเวลาพี่เราความน่ารักจริงๆเจ้าแสบแสบจริงๆค่ะแสบไหมลูก
หัวเราะเลย ใคร
แม่ทองใบสวัสดีจ้าแอดทองคำแอดหมูแดงแอดหนุ่มจ้าสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะที่เข้ามาคุยกับเราตอนค่ำคืนตอนดึกวันนี้เพื่อมาเป็นเพื่อน
คนทุกที่หัวเราะอะไร
จู้อะไรคะ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ
อืม <laughs> ไอ้แสบ พี่หมูแดงแม่อ้อยรักษาสุขภาพด้วยนะคะเชียงใหม่โควิดเยอะตั้ง โอ้ตั้ง931คนเลยเหรอคะ ตอนนี้พยายามไปไหนก็คือจะพกสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เป็นขวดไว้ประจำตัวเองเลยค่ะทั้งสองคนเลย สวัสดีจ้าต้นอ้อคนสวยสวัสดีค่ะ พี่จรัญญาชาแนลสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะแม่ทองใบ พี่ทองคำอย่าขึ้นพร้อมชิดนะพี่แยกร่างไม่ได้ <laughs> จ้าขอบคุณค่ะนี่แหละก็พยายามแบบช่วงเวลาที่ไม่ตรงกับ พ่อชิดเนาะมันจะได้แบบมีคือคนเข้ามาคุยกับเรา พี่บุษบาสวัสดีจ้าหนูต้นอ้อต้นอ้อยจ้าสวัสดีค่ะ
ให้
ช่วงนี้มันก็ดึกแล้วก็กะว่าสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราก็จะลงเพื่อให้คนได้นอนแล้วก็เก็บเวลาของเราไปเรื่อยๆใช่ไหมลูก
ให้ ให้ ให้
เก็บเวลาไปเรื่อยๆสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไอ้แสบ ไอ้แสบน้อย เดี๋ยวพอได้ครึ่งชั่วโมงเราก็จะลงแล้วนะ
ใครคือนางฟ้าคะ
ใช่คุณฟ้าคนทุกที่ไงคะพี่รัตดากดให้แล้วนะกดให้แล้วนะน่ารักมากจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณที่เข้ามาคุยที่เข้ามาพูดเล่นกับเราสองคนแม่ลูกคือเราที่เรามานั่งคุยเนี่ยเพื่อเป็นการเก็บเวลาแต่เราไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายเพื่อมานั่งคุยใช่ไหมลูกคืออยากให้คุยกับไอ้แสบให้ไอ้แสบมาคุยไอ้แสบก็ห่วงอ่านคอมเมนต์ให้แล้วได้อ่านไหมคอมเมนต์ อ่านยังไงมั่งไหนอ่านให้ฟังหน่อยคอมเมนต์ <laughs> ได้ยังไง ไอ้แสบ
เป็นแอดมินให้ค่ะ
อ๋อไอ้แสบบอก
ถ้าดูในโทรศัพท์เลยค่ะ
จะเป็นแอดมินให้ค่ะวันนี้น้องอ้อกินข้าวกับอะไรคะน้องอ้อแม่หมูแดงถามกินข้าวกับอะไร
ถ้าใครดู กินกับ
ไอ้แสบกินกับอะไรเมื่อเย็น ไอ้แสบไม่ได้น้องไม่ได้กินข้าวน้องกินปอเปี๊ยะ
เบียบเปาะ
แล้วก็ไส้กรอกที่ซื้อมาจากแมคโครไปแมคโครมาค่ะ ชั่วโมงเหลือเยอะไหมจ๊ะโหเยอะค่ะตั้ง 4,000 ใช่ไหมคะคลิปเรายังอยู่500หรือยัง500ชั่วโมงหรือยังไม่รู้ ดูคลิปให้ค่ะอาจารย์น้องซีขอบคุณค่ะที่เข้าไปย้อนดูคลิปให้นะคะ เพราะว่า จะปั่นเวลาใช่ไหมลูกสร้างรายได้ยังโหถึงปีนี้จะสร้างรายได้ได้หรือเปล่าคะมันตั้ง 4,000 ชั่วโมงของเราน่าจะอยู่ที่500ได้มั้งคะน้องยกลุกก่อนค่ะแม่เจ็บขา
โอ้น่ากินจังอะไรอ่ะคุณลูกพี่
แม่เจ็บขา
อะไรคุณ
ฝากให้พี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามากดติดตามเราเข้าไปย้อนดูคลิปให้เราหน่อยช่วยปั่นเวลาให้เราด้วย
ค่ะ เดี๋ยวไปย้อนดูให้นะคะ
<laughs> ไอ้แสบไอ้แสบ
ให้
ไอ้แสบไอ้แสบได้ปั่นเวลาช่องตัวเองไหมลูก ไม่ได้ปั่น <laughs> ภูมิพัฒน์สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
<laughs> อยากรู้ สวัสดีค่ะให้
สวัสดีค่ะพี่ที่เข้ามาคุยกับเรายามดึกนอนดึกกันเหมือนกันนะคะเนี่ยใช่ไหม นอนดึกนะน้องนี่จะกี่ทุ่มแล้วคะเนี่ยโอ้4 ทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวเราสองคนก็จะลงแล้วค่ะเข้ามาคุยกันเป็นช่วงๆเดี๋ยว เราสัญญาว่าพรุ่งนี้เราจะไลฟ์ช่วง ทำไมนะคะ <laughs> หมูแดงดูแล้วค่ะดูตลอดขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ
ทำไมคะไอ้แสบไลฟ์ช่วงเย็นนะมีเวลาคุยด้วยค่ะพี่ทองคำจ้า
เอ๊ะ
ช่วงเย็นก็ YouTube บ้านลุงเยอะอะค่ะมันจะตรงกันนะเนาะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นเราจะลองไลฟ์ตอนกี่โมงดีทำไมคะอะไร
ให้ทายว่าคนที่คือใคร
น้องชีฝันดีจ้าฝันดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะคะวันนี้เรามาคุยแค่นี้เพื่อมาเก็บเวลา นะคะปั่นเวลาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยช่องต้นอ้อต้นอ้อยแล้วก็ช่องต้นอ้อลูกพ่อชิดกับช่องชิดปากแปรด้วยนะคะแต่สองช่องนั้นเขาไปโลดแล้วเหลือแต่ช่องของคุณแม่ต้นอ้อยต้นอ้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ค่ะฝันดีทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
แม่เดิน
ตอนนี้ค่ะแม่ทองใบจ้า
อะไร
เรื่องของเรื่องฝันดีครับน้องต้นอ้อจ้าฝันดีค่ะฝันดีค่ะน้องต้นอ้อต้นอ้อยจ้าฝันดีค่ะ เอ๊ะ คิวไรฝันดีจ้า เอาน้องบอกเอา
บาย
บ๊ายบาย
บาย